บ้านเดี่ยวตรง MRT สุทธิสารนะครับ ซอย 20 มิถุนา ให้เช่าครับผม นี่ฮะ 5 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ห้องข้างล่าง ชั้นล่างจะมีห้องแยกอีกนะครับ อีกหลายห้องเลย ถนนกว้างครับประมาณ 6 เมตร 5-6 เมตรฮะ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ นี่บ้านเลขที่ครับ นี่ฮะ โอเคครับ อันนี้แท้งน้ำปั๊มน้ำมีครบนะฮะ อันนี้ก็เดินไปเข้าหลังบ้านได้ โอเคฮะ อันนี้ชั้นหนึ่งจะเป็น ห้องโถงนะครับ หลังนี้มีแอร์ทั้งหมด2ตัวจะเป็นบ้านเปล่าเนาะตามนี้เลย นี่ฮะ ทำเลดีครับใกล้ MRT สุทธิสาร นี่ก็จะเป็นห้องแรกมีแอร์นะครับห้องนี้ นี่ฮะ นี่ห้องน้ำแรก นี่ครับผม โอเค นี่จะเป็นห้องน้ำที่สอง นะฮะ มาตรงโซนนี้ก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นโซนด้านหลังนะครับ สามารถทำเป็นครัวได้ นี่ฮะโซนหลังบ้านจะออกไปทางเมื่อกี้ที่ดูทางด้านหน้าครับผม ต่อไปก็จะขึ้นไปเป็นชั้น2จะมี5ห้องนอน1ห้องน้ำที่ชั้น2นะฮะ นี่ครับ ซ้ายมือเราก็จะเป็นห้องนอนแรกเลย นี่ครับประมาณนี้เนาะ มันก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งเราต้องเข้าทะลุจากอันนี้ครับ ปิดจากข้างหน้าเลยนี่ฮะ และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอน นี่ แอร์ทั้งหมด3ตัวนะครับผมจำผิด นี่ฮะ ห้องน้ำชั้นบนแล้วก็นี่ หนึ่งห้อง แล้วก็นี่ครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคครับผม